สวัสดีครับ วิดีโอนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการ Mint N F T หรือการสร้าง N F T นะครับ โดยคนที่ยังไม่ได้ดูวิดีโอการ deploy Smart Contract ก่อนหน้านี้ก็สามารถกลับไปดูได้นะครับ เพราะว่าถ้าไม่ได้เข้าใจตรงนั้นมาก่อนเนี่ยก็อาจจะงงในวิดีโอนี้ได้นะครับ หลังจากที่ทำการ deploy Smart Contract ขึ้นไปบน Ethereum Blockchain แล้วนะครับ ก็จะมาเขียนโปรแกรมติดต่อไปที่ Smart Contract เพื่อที่จะทำการ Mint N F T นะครับ ให้สร้างไฟล์ขึ้นมาหนึ่งไฟล์นะครับ ตรงโฟลเดอร์ script ผมจะตั้งชื่อว่า mint my N F T นะครับ js โอเค โค้ดตามผมได้เลยนะครับ อธิบายโค้ดนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการไปเอาข้อมูลต่างๆที่อยู่ในไฟล์ .env มาเก็บไว้ในตัวแปรพวกนี้ ส่วนตรงนี้จะเป็นการไปเอา contract A P I มาเก็บไว้ เพื่อที่จะสร้าง object contract ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็จะใช้ A P I แล้วก็ contract address ครับ ซึ่งก็คือตัวนี้สำหรับ contract address นะครับ จะได้หลังจากที่ deploy เสร็จแล้วนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ถ้าใครงงให้กลับไปดูวิดีโอที่แล้วนะครับ จากนั้นก็เอามาวาง ฟังก์ชันต่อไปครับ โค้ดตามผมได้เลยนะครับ ฟังก์ชัน mint N F T ตัวนี้นะครับ จะมีหน้าที่ในการส่ง transaction ไปยัง smart contract ที่เราได้ทำการสร้างไว้นะครับ โดยเรียกฟังก์ชัน site transaction มีพารามิเตอร์คือ tx แล้วก็ private key สำหรับ tx ตัวนี้จะบอกว่าส่งจากใคร ก็คือเราเองนะครับ public key ตัวนี้ ไปหา contract address ก็คือ address ของ smart contract ที่สร้างไว้ มาดูที่ data นะครับ N F T contract ตัวนี้ก็จะเป็น contract object ที่เราสร้างขึ้นมา ในนี้ใน method เนี่ย ก็จะมีฟังก์ชันทุกฟังก์ชันที่เราได้สร้างไว้ก่อนที่จะ compile ในไฟล์ Solidity นะครับ ซึ่ง ตรงนี้ก็เรียกฟังก์ชัน mint N F T นั่นก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ต้องใส่พารามิเตอร์ให้ตรงกับตรงนี้ด้วย ก็คือ address ของผู้รับแล้วก็ U R I ของ N F T ก็จะเห็นว่าตรงกันเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ทำการ send transaction ไปเลยนะครับ มาทดสอบกันเลยนะครับ มาที่ desktop มาดูนะครับ นี่ก็คือ เอ็น เอฟ ที ที่ผมจะสร้างขึ้นเป็นรูปต้นไม้ที่ถือว่าสวยงามเลยนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เอาไฟล์รูปภาพของเราเนี่ย ไปฝากไว้บนเว็บฝากไฟล์เว็บไหนก็ได้นะครับ ซึ่งวิดีโอนี้ผมก็จะแนะนำเป็นเว็บ pinata นะครับ เนื่องจากมันใช้ฟรี ให้สมัครใช้งานแล้วก็ล็อกอิน มันก็จะได้หน้าตาอย่างนี้มานะครับ กดอัปโหลดเลย แล้วก็ select file ผมเก็บไว้ที่ desktop นะครับ ตั้งชื่อว่า tree แล้วก็อัปโหลดเลย รอสักครู่ครับ มาแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็น ยู อาร์ แอล ของรูปภาพนะครับ แต่ตรงนี้ยังใช้ไม่ได้นะครับ จะต้องสร้างไฟล์ metadata สำหรับ เอ็น เอฟ ที ขึ้นมานะครับ ให้ไปที่ตรงไหนก็ได้ ผมจะ desktop แล้วก็สร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมา ตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับ แต่ผมจะตั้งชื่อให้สอดคล้องกับรูปภาพของผมก็คือ tree ก็คือต้นไม้ .json เปิดไฟล์ขึ้นมาเลยครับ ผมจะเปิดด้วย Notepad โอเคครับ ตรงนี้นะครับ จะต้องเอ่อตั้ง format ให้เป็นไปตามมาตรฐาน อี อาร์ ซี เจ็ดสองหนึ่ง นะครับ ใครสนใจก็สามารถไปอ่านเพิ่มเติมได้ Image ก็จะเป็น ยู อาร์ แอล ของรูปภาพ ผมจะใส่แค่คร่าวๆนะครับ แล้วก็มี name ชื่อของรูปภาพก็คือ tree อ่าแค่นี้นะครับ แล้วก็กด save ไป จากนั้นเนี่ยก็อัปโหลดไฟล์นี้ขึ้นไปบน pinata ด้วยนะครับ นี่ รอสักครู่ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ให้ copy ยู อาร์ แอล มาเลย กลับมาที่ฟังก์ชันของเรา ก็จะเรียกใช้งานเลยนะครับ mint เอ็น เอฟ ที ตามด้วย ยู อาร์ แอล มาลองกันเลยนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้ จากนั้นก็เรียกใช้งานไฟล์นี้เลยครับ node script slash mint my nft อุ้ย อ๋อขออภัยครับ ต้องติดตั้ง library นี้ก่อนนะครับ npm install พอเสร็จแล้วก็เรียกอีกรอบครับ node แล้วก็ script mint my N F T รอสักครู่ ดูมันจะได้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมายเลข transaction copy ไว้ Loften Etherscan จากนั้นเนี่ยก็วางหมายเลข transaction ลงไป ค้นหาดู นี่นะครับ ก็เรียบร้อย ส่งจาก public address นี้ มาที่ contract ดูข้อมูล เป็น ยู ที เอฟ แปด อ่าก็จะเห็นนะครับ อันเดียวกับอันนี้เลย โอเคนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเนี่ย วิธีดู เอ็น เอฟ ที ที่ของเราที่มีอยู่นะครับ ให้ไปที่แอป MetaMask ในมือถือ เปิดแอป MetaMask ในมือถือขึ้นมานะครับ ไปที่ Account ที่เราทำไปเมื่อกี้นะ ก็คือตัวนี้แหละ จากนั้นนะครับ มาที่ เอ็น เอฟ ที กดที่ Import เอ็น เอฟ ที ครับ Address ตรงนี้จะเป็นหมายเลข Contract Address นะครับ ส่วน ไอ ดี ตรงนี้จะเป็น Token ไอ ดี เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้ดูนะครับ ว่าเป็นตัวไหน กด Import ครับ รอสักครู่ มาแล้วนะครับ รูปต้นไม้ที่สวยงามของเรา ก็ประมาณนี้ครับ การสร้าง เอ็น เอฟ ที ขอบคุณครับ